สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกท่าน วันนี้ยายจะพามาทำพะโล้นะเพื่อนๆ พามาทำพะโล้ ดูทรงผมกระเซาะกระเซิง แต่น้อยคนนะ ที่ทรงผมกระเซาะกระเซิงและจะหน้าตาดีเหมือนยาย ไปดูการทำพะโล้แบบของยัยเทืองกันเลย วัตถุดิบที่จะทำพะโล้ก็มีพริกไทยดำหรือจะพริกไทยขาวก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะพริกไทยกระเทียมรากผักชี โป๊ยกักแล้วก็ชะเอมแล้วก็ ผงพะโล้นะ แล้วก็หมูเนี่ยยายใช้หมูเนื้อแดงนะเพราะยายจะหลีกเลี่ยงมันนะ ใครจะใช้สามชั้นก็ได้นะสามชั้นก็อร่อยนะเพื่อนๆแล้วก็ไข่ต้ม เต้าหู้ทอด แล้วก็ ผักชีเครื่องปรุงก็เหมือนเดิมนะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูยายทำกันเลย ยายก็เอารากผักชี 6-7 รากนะรากเล็กถ้ารากใหญ่ก็3รากก็พอละ3ราก4รากแล้วก็ พริกไทยดำนะ แล้วก็กระเทียม5กีบ กะกะเอาอ่ะเพื่อนๆถ้าหม้อใหญ่ก็เพิ่มเอาถ้าหม้อเล็กก็ประมาณนี้แหละยายทำไม่เยอะนะ อันนี้ยายก็เอาผ้ารองครกไว้ถ้าผ้าไม่รองครกนะมันจะดังมากเลยตำ ถ้าเอาผ้ารองก็เสียงตำมันจะเบานะ อันนี้ กระเทียมพริกไทยรากผักชีโขกรวมกันปุ๊บมันจะเป็นสามเกลอ แต่ถ้าไม่โขกก็จะเรียกเป็นอย่างๆใส่กระเทียมใส่พริกไทยใส่ รากผักชีนะเพื่อนๆ ขั้นแรกยายก็เทน้ำมันลงไปในกระทะนะทุกคน ปรับแป๊บหนึ่ง ปรับกล้องแป๊บหนึ่ง เทน้ำมันลงไปในกระทะ แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็ตักสามเกลอใส่ลงมา ครกกระสากอย่าเพิ่งล้างเด้อเพื่อนๆ ผัดสามเกลอให้หอม เมื่อสามเกลอหอมแล้วตักออกมาก่อน แล้วก็เอาน้ำตาลลงไป ใส่น้ำลงไปนิดหน่อยเคี่ยวน้ำตาล สมัยโบราณนะทุกคน เขาไม่ได้ใช้ซีอิ๊วดำกันนะ เขาจะเอาสีจากการเคี่ยวน้ำตาลนี่แหละ แทนซีอิ๊ว เคี่ยวไปเรื่อยๆนะทุกคน เคี่ยวจนประมาณนี้นะ พอได้กลิ่นน้ำตาลไหม้นิดๆ เราก็พอนะเพื่อนๆ แล้วก็เอาหมูลงไปผัด ที่ต้องเอาหมูลงไปก่อนสามเกลอเพราะกลัวน้ำตาลมันจะไหม้มาก แล้วก็เอาสามเกลอที่ผัดไว้นะเพื่อนๆลงไปผัดหมู แล้วก็ตามด้วยน้ำล้างครก แล้วก็ใส่ โป๊ยกั๊กแล้วก็ชะเอมลงไปนะเพื่อนๆถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมนะให้เอาไปคั่วก่อนนะแต่ยายอ่ะลืม ที่จริงอ่ะเขาต้องไปผัดพร้อมสามเกลอนะแต่ยายลืมนะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะทำอะไรไม่เคยครบเลยแต่เพื่อนๆก็เอาไปประติดประต่อเอานะ แล้วก็ใส่ผงไปเลยจริงๆต้องเอาไปผัดรวมกับสามเกลอนะเพื่อนๆแต่ยายลืม ชอบกลิ่นแรงมากก็ใส่มากถ้าชอบกลิ่นแรงน้อยก็ใส่น้อยนะทุกคน ใส่ไปเยอะเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่าเป็นพะโล้นะเพื่อนๆ ใส่มากมันก็จะฉุน พะโล้ซอง5 บาทนะ ยายใส่ครึ่งซอง ยายก็ จะถ่ายใส่หม้อแล้วนะ จะถ่ายพะโล้ที่ผัดไว้ใส่หม้อแล้วนะเพื่อนๆจะตุ๋นในหม้อค่ะ ยายก็ใส่น้ำลงไป ต้องใส่น้ำเยอะหน่อยเพราะเดี๋ยวเราจะตุ๋นให้หมูนุ่มอีกนะเพื่อนๆขั้นตอนนี้ยายก็จะปรุงเลย ใส่เกลือ น้ำตาลมีแล้วใส่ไปแล้ว ตอนเคี่ยวใส่ชูรสลงไป รอให้มันเดือดก่อน เดือดแล้วนะเพื่อนๆรสชาติยังไม่เค็มนะยายจะใส่เกลือไปอีก เพิ่มความหอม หอมเพื่อนๆหอมมาก ยายใส่น้ำตาลเพิ่มไปหน่อย พะโล้นี่นะรสชาติจริงๆมันต้องมีหวานนำนะ แต่ ถ้ายายทำเองยายจะไม่ค่อยเอาหวานนำนะเพราะยายไม่ชอบกินหวาน หวานนิดหน่อยแล้วก็เค็ม เอาแล้วก็กลมกล่อมนะทุกคน เดี๋ยว เคี่ยวไปสักพักหนึ่งก่อน
หวานนิดเดียวพอแล้ว ไม่ต้องหวานเยอะ
อันนี้หวานได้ที่แล้วนะ
หวานน้อยๆ หวานนิดเดียวพอ
ยายจะเติมเกลืออีกนิด จะปรุงรสชาติอ่อนๆไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเคี่ยวงวดแล้วรสชาติมันจะเข้มขึ้นอีก ยายก็จะใส่เต้าหู้แล้วนะทุกคน เต้าหู้
ต้มเนื้อต้มหนัง
อันนี้ยายไม่ทอดเองนะซื้อมาจากตลาดถ้าใครจะซื้อเต้าหู้แผ่นน่ะมาใส่ก็อร่อยนะแต่ตอนนี้ยายมีเต้าหู้อันนี้ไง ชอบกินแบบนี้ เต้าหู้พวงนะทุกคน แต่จริงๆอะถ้ากินเพื่อสุขภาพอะเต้าหู้แผ่นดีกว่า เพราะอันนี้เขาทอดมาน้ำมันเยอะ แล้วก็ไข่นะทุกคนไข่ ยายจะใส่ลงไปเลย
ได้ต้มเนื้อพูดไปด้วย น้ำพะโล้ได้ซึมเข้าไป ให้มันมีรสชาติอร่อย
ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วเคี่ยวมันจะได้เข้าเนื้อทุกคน
เข้าเนื้อ
เต้าหู้ก็จะอร่อย ไข่ก็จะอร่อยทุกอย่างอร่อยหมด ยายขอเวลาเคี่ยวสัก20 นาทีนะเพื่อนๆ พะโล้ของยายก็เสร็จแล้วนะทุกคน เดี๋ยวตักเสิร์ฟตาก่อนเลยเป็นคนแรก เสร็จแล้วเต้าหู้อัน ต้มพะโล้อันแสนอร่อยของยายเสร็จแล้วนะจ๊ะ